หน้าตลาดสด พ่อพรหม หายไป8 ลูก ใครเอาไปช่วยนำมาคืนเพราะทางร้านเศษเหล็กก็ไม่รับซื้อ มิเตอร์ไฟฟ้าหาย8 ลูก หน้าตลาดพ่อพรหม8 ลูกให้นำมาคืนด้วย
อะไรนะ
มิเตอร์ไฟฟ้า
เอาไปไหน
ไม่รู้
เอาทำอะไรได้มิเตอร์ไฟฟ้าขโมยทำไม
มันจะไม่ว่างมันดี
ไม่รู้ ท่านนายกครับ
ทำไม
ช่วยหน่อยครับหาดใหญ่นี่ลำบาก
เป็นไง
รถมอเตอร์ไซค์ หายทุกวันเลยครับ
ทำไมไม่ตั้งป้อม
ไม่ใช่หายไปไหน เดี๋ยวใจ ไม่ไหวเลยเด่นหยุดเรา คือตอนนี้รถเครื่องหายบ่อย
เหรอ
ครับ ไม่รู้จะทำไงไปแจ้งความที่โรงพักเขาบอกว่าเป็นเรื่องปกติ รถศูนย์วันหนึ่ง30 คัน
มอเตอร์ไซค์เหรอ
ครับ ลำบากจริงๆเลย
รถผมจอดเปิดกระจกเอาไว้
โอ้เลิกจอดเปิดกระจกไว้ที่รถ
ใช่
โอ้เลือกของอยู่ไหมครับ
ก็มีโทรศัพท์ด้วยโน้ตบุ๊กด้วย
มันไม่ได้เดี๋ยวเด็กมันเอาแล้วเปิดทำไมไม่ปิดกระจกไว้แล้วเปิดทำไม
ไม่ได้สมัยนี้ปิดกระจกลำบากเด็กมันตีกระจกแตก แล้วเอาโทรศัพท์ ทีนี้มันเอาโทรศัพท์อย่างเดียวพอไม่ต้องตีกระจก เราเปิดตั้งไว้แล้ว รถมันก็ไม่เสียหายทำอะไรมันต้องไปรอบคอบ
นายกนัก แปลกแปลก อันนี้เอ้ยที่แปลวัว พ้นแล้วนายก
มีอะไรทีหลังตอบผมจะได้ช่วยเหลือนะ
ครับ
นะ
ครับอันนี้ขอบคุณกับท่านนายก
ทีนี้เรื่องปัญหาต้องช่วยกันแก้ไขนะ
ครับ
ข้าวของผมกำลังจัดการอยู่เรื่องราคาอย่าให้มันแพงเกิน
ครับครับ บอกนายกไปให้จัดงานนี้ทุกวันได้ไหม แบบว่าหุงข้าว
ไม่ได้หรอกเดือนนึงมีครั้งเดียว
เดือนครั้ง
ใช่
ครับครับขอบคุณกับท่านนายก
ใครเมื่อกี้ที่พูดเรื่องนายกใครอ่ะคุณใช่ไหมเมื่อกี้
มันเนี่ยเปลี่ยนนั่นเนี่ย กูแรงกว่าแล้วอย่ามาโยก
คุณใช่ไหมที่ล้อเลียนผมอ่ะ
บายคนแล้วไอ้เปลี่ยนนู้ แรงแจวแจวแจวอยู่เดียว
เป็นใบ้เหรอ น่าสงสารคนใบ้เอา100 บาทนายกให้เอาไป
เดี๋ยวไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทำไมมันใช่
ก็เขาเป็นใบ้คนไหนล้อเลียนผมเมื่อกี้คนหลังเหรอว่า ว้าว
บายกันไหมแล้ว เรือแต่กูเลยทีนี้มันแล้ว
คุณใช่ไหมล้อเลียนผมอ่ะ
ว่า
ไม่ทันแล้วอ๋อ
ไม่ตันนายกก็หมายพูดแก้วนี่ ตันเพื่อกูนำแรงจากก็แล้ว บาทุน
ทีหลังอย่าล้อเลียนนะ
ครับท่านนายก
ขอบใจ ที่นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ
หาดใหญ่ครับ
อะไรนะ
หาดใหญ่ครับ
หาดใหญ่นี่อำเภออะไรอ่ะ
อำเภอสะเดาครับ โอ้ตอบหรือกูกัน หาดใหญ่นี่ก็ อำเภอหาดใหญ่ครับ
อำเภอหาดใหญ่เหรอ
ครับ
ที่นี่บ้านอะไรอ่ะ
ที่นี่ บ้านลาดรัง
ฮะ บ้านอะไร
บ้านบางหัก
อะไรนะ
บางหัก
บ้านอะไร
บางหัก
ทำไมชื่อบางหัก
โต้ลม
อะไร
ปีกว่าว
บ้านบางหัก
กับบ้านบางหัก
อ๋อขอบคุณนะที่คนบางหักน่ารักทุกคนเลย
ครับมาเจ็ดลุยเม็ด
บ้านบางหักนี่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่
ครับ
หาดใหญ่อยู่ในอำเภออะไร
อยู่ในอำเภอบางหัก อ่อนแล้วกูก็ โยกเรือ
นี่เป็นซุ้มนี่ก็ทำอะไรอ่ะ
วันนี้เขตหลายเขตที่นายกพามา เพื่อจะบริการประชาชนมีนวดฝ่าเท้าด้วยครับ
อะไรนะ
นวดฝ่าเท้าแล้วก็ มีขนมของกินมากมายเอามาเลี้ยง พี่น้องวันนี้ที่มาร่วมกันพบประชาชน
เหรอ
ครับ
หาดใหญ่นะ
ครับหาดใหญ่ครับ
นี่ที่โรฮิงญานะมันก่อนที่ไหน
ที่สะเดา เคยย้ายตำรวจตั้งโรงพัก
ผมไม่สั่งย้าย
นายกสั่งเอง
ใช่สั่งย้ายทั้งโรงพักเลย
ร้อยนะตึ้นนะอย่าไม่อ่อนเห็นเคยตีนายกไหนสั่งย้ายตั้งโรงพัก ย้ายไปไหน
ย้ายอยู่กรุงเทพ รายงานตัวภายใน24 ชั่วโมงด้วย
ครับครับ เหรอ
ใช่
ท่านสั่งย้ายเอง
ใช่ที่อยู่สะเดาใช่ไหม
ครับอยู่สะเดา
นี่ใกล้กันไหมกับสะเดา
ไม่ไกลครับประมาณครึ่งกิโล ยายเพื่อนแหลนปอน ได้รู้แล้ว
มึงอยาก